สรุปผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวเจนจิราเขื่อนวงศ์ครูศูนย์การเรียนรู้ได้ดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ตามตำแหน่งงาน และงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ภายใต้การดำเนินงานของนายกิติพงศ์กาลัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยนางสาวทิตินันอภัยรุณ และนางสาวเจนจิราเขื่อนวงศ์ครูศูนย์การเรียนรู้ มีบทบาทหน้าที่ การจัดส่งเสริมและสนับสนุนในการเรียนรู้ สาม รูปแบบ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการประเมินผลอย่างเป็นระบบ ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้ ทักษะ และเจตคติที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น เข้ากับบริบทของผู้เรียนแต่ละคน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักศึกษาจำนวน สิบ คน และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ตามหลักสูตรการรู้หนังสือไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่กลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเรือง หมู่ สอง มีนักศึกษาจำนวน สามสิบ คน นอกจากการเรียนรู้ในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ปลูกฝังเจตคติที่ดี และพัฒนาศักยภาพในทุกมิติ โครงการเสริมสร้างสุขภาวะสุขอนามัยสำหรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองน่าน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้คิดเป็นด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาจากยาเสพติด ภายใต้การดำเนินงาน To be number one โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางเรียนด้านวิชาการ โครงการรู้ทันสื่อออนไลน์ภัยใกล้ตัว งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ดำเนินการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ครอบคลุมการพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดกิจกรรมหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนทุกวัย ผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สามถึงสี่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า เป้าหมายจำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมายจำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สามสิบ คน หลักสูตรการทำตุงใยแมงมุม หลักสูตรการทำดอกกล้วยไม้จากเส้นพลาสติก หลักสูตรการทำขนมวัฟเฟิลนมสด กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายจำนวน สี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบหก คน โครงการส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพจิตผู้สูงอายุ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน ยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงาน เก้าสิบ คน โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในวิถีชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน สิบหก คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบห้า คน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้อย่างทั่วถึง โดยบูรณาการความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการจัดสนับสนุนและพัฒนาโอกาสในการเรียนรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัย สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทุกที่ทุกเวลา งานที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการในการปฏิบัติหน้าที่ งานวิชาการ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษา จัดทำเอกสารประกอบการคัดเลือกด้านต่างๆของสถานศึกษา ผู้บริหารและบุคลากร ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับ งานแผนและโครงการ ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออย่างเป็นระบบ ควบคู่กับการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามกรอบที่กำหนด พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานด้านการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในระดับอำเภอ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจัดการศึกษา งานประกันคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพตามแนวทางที่กำหนด พร้อมปรับปรุงการบริหารจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน อีกทั้งเตรียมความพร้อมเอกสาร หลักฐาน เพื่อรองรับการประเมินคุณภาพภายนอกอย่างเป็นระบบ งานนิเทศ กำกับติดตามภายในสถานศึกษา ได้ดำเนินการติดตามและนิเทศงานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองในพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่ตำบลถืมตองและตำบลเรือง โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของหลักสูตร และความต้องการของผู้เรียน นอกจากนี้ได้ปฏิบัติงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารอย่างเต็มความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงานที่อยู่นอกเหนือจากภารกิจหลัก หรืองานสนับสนุนในด้านต่างๆ โดยได้เข้าร่วมดำเนินการอย่างรอบคอบ มีความรับผิดชอบ และยึดหลักความถูกต้องเหมาะสม เพื่อให้การดำเนินงานของหน่วยงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร พร้อมทั้งได้ให้ความร่วมมือกับบุคลากรในทุกฝ่าย และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และสนับสนุนเป้าหมายและทิศทางขององค์กรอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้มีที่สิ้นสุด การจัดการศึกษาที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ให้กับทุกคน เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง ร่วมสร้างอนาคตที่สดใสด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยกัน